โครงการเสน่ห์ไทยไหทองคำฟู้ดแฟร์นะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะในช่วงเวลาเย็นนะของวันแรกนะ 23 ตุลา นะ ผู้ใช้บริการเยอะขึ้นนะฮะ ก็ขอให้ทุกร้านขายดีนะฮะ เชิญได้เลยนะฮะกับกิจกรรมดีๆนะฮะ บุญชูกำลังโดนลุมนะฮะ ขนมเบื้องแม่บุญชูนะฮะ ขนมเบื้องแม่บุญชูนะ ขอบคุณลูกค้านะฮะขอบคุณมากๆ นะสำหรับลูกค้าที่ต่อคิวนะขนมนะแล้วก็อาหารต่างๆนะฮะอดใจรอนะครับ ไม่ นะ และนี่บอกนะฮะเป็นโครงการเสน่ห์ไทยไหทองคำครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเวลา 17 นาฬิกานะจะเป็นพิธีเปิดนะโดยมีกิจกรรมนะ นะอร่อยนะฮะหลากหลายร้านค้านะเราคัดสรรร้านค้าที่ดีมีคุณภาพนะ อยากจะร้านนะ แก้มใสเปาจี่นะครับซาลาเปานึ่งแล้วเอาไปจี่ไฟก่อนนะฮะ ไส้หมูแดงนะแล้วก็เบคอนชีสนะครับรวมถึงไข่หมึก ต้องพูดทอด กับกุ้งทอด เขาเรียกว่าทอดเป็นสีทอง รวมถึงปลาดุกฟู ไม่ได้ฟูธรรมดาปลาดุกฟู นะเพราะว่าฟูมากนะ อร่อยมาก แซ่บนะ30 นาทีนะ พอ 4:50 นะวิ่งไปเลยนะที่รถน้ำเปล่านะน้ำเปล่าหมด ถ้าไม่ได้กลับมาพร้อมเบียร์ไม่ต้องกลับมา ขายชีสบอลนะ5 บาทนะฮะ แล้วก็นะฮะมีเฟรนช์ฟรายนะเดี๋ยวทอดให้ใหม่นะ20 บาทเชิญนะครับ5 บาท20 บาทครับ นะครับเล็กแค่ไก่นะฮะม้วนของทองม้วนนะอันนี้ทำอร่อยมากนะฮะร้านนี้ร้านดังนะฮะ เรียนเชิญนะครับ ถ้าชอบอร่อยนะมีข้าวหม้อเลยข้าวหม้อ เขาบอกข้าวหม้อข้าวหม้อ แต่พูดภาษาฝรั่งเราเป็นข้าวหม้อข้าวหม้อแต่ไม่ได้ข้าวเม่า ข้าวที่10 บาทเท่านั้นนะครับคุณพี่กินกับน้ำปลาพริกบอกเลยว่าเป็นลมไปเลยนะฮะไม่ได้กินข้าวกันมา มีปลากระพงนะกุ้งทอดปูม้านะแล้วก็ไข่ปูนะฮะ ก็ภาษาวิกฤตฮะ เราบอกขายบอกว่าพร้อมหรือยังครับบอกกูพร้อมตั้งแต่บ่าย 2แล้วอย่าให้5 โมงเย็นเท่าไหร่นะถ้าน้ำแข็งไม่ใส่นะเบียร์ไม่เย็นใจดีกรอบแก้วครับสำหรับถั่วลิสงนะเพียงถั่วละ100 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใจดีกรอบแก้วนะคุณพี่เรียนเชิญนะอร่อยนะชิมฟรีลูกหาอุ้ยแขนหายไปไหนอะลูกหาออกแขนมาแล้วค่ะ อร่อยนะครับ เป็นคั่วเกลือครับอร่อยนะครับอร่อยมากๆนะครับ เป็นคั่วเกลือครับถุง10ลูกถุงละ2 3 4 200ที่300ครึ่งโลครับ อร่อย ถุงหนึ่งครับ เรียนเชิญนะฮะ ไข่หมึกทอดกับแก้มใส ขนมเบื้องแม่บุญชูนะฮะ อีกสักครู่นะครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวจะมีพิธีเปิดนะประธานในพิธีนะท่านอธิการบดีนะมหาสารคามนะครับ นะ กุ้งทอดนะฮะแล้วก็ไข่หมึกด้วยนะอร่อยนะ กุ้งทอดกับไข่หมึกทอดนะอร่อยมากนะ เรียนเชิญนะฮะ เรียนเชิญนะฮะ เรามีร้านค้าหลากหลายร้านสำหรับกิจกรรมนะฮะโครงการเสน่ห์ไทยไหทองคำฟู้ดแฟร์นะฮะ มาร่วมนะครับทำประชาสัมพันธ์ organizer นะมาถ่ายรูปร้านค้านะครับเพื่อไปดีนะฮะเรียนเชิญได้เลยนะฮะแล้วก็เป็นธุรกิจที่อยู่ในวงการนะถ่ายรูปได้นะฮะนะขอเบอร์นะขอบคุณพี่ๆนะทีมงานประชาสัมพันธ์จาก NBT ด้วยนะฮะที่เข้ามาถ่ายนะครับนะเป็นการจัดงานครั้งแรกของเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับกับกิจกรรมนะครับภูมิการ ขอบคุณลูกค้านะฮะวันนี้ก็มาจัดกิจกรรม ชาร์จเข้าไปซื้อได้เลยนะฮะ เรียนเชิญนะฮะของเรานะ หวานน้อยร้อยเดียวหวานน้อยร้อยเดียวนะฮะ และพรุ่งนี้นะฮะเป็นการ confirm นะฮะสีดอกสะเดานะ3วันด้วยกันนะฮะนะครับในการที่มาขายของในงานวันนี้นะฮะในงาน
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น